สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เก็บผักขะแยงค่ะมื้อนี้ สวนเจเจี๊ยกมีน้ำมาเด้ค่ะ เนาะ เจเจี๊ยกพามาเก็บผักมื้อนี้ค่ะ นี่ เก็บผักขะแยงไปให้พ่อใหญ่เนาะ ฝนตกมากก็มีน้ำแช่ล่ะค่ะนี่ เมื่อคืนบ่ตกเนาะ ซุมื้อน่ะตก ตกกลางคืนน่ะค่ะ ตกกลางคืนเบิดคืนเนาะ แต่ว่าน้ำเพิ่นก็ขังนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะนี่ นี่ผักบุ้งเจ๊เจี๊ยก ถ้าปกติถ้าเจ๊เจี๊ยกบ่ถ่ายคลิปเจ๊เจี๊ยกก็เอากรรไกรมาตัดเอาตัดเอาค่ะ มันก็ไวเนาะ อันนี้บ่มี เจ๊เจี๊ยก บ่มีผู้ถ่ายให้เนาะ ค่ะเพื่อนๆ เจ๊เจี๊ยกเก็บผักขะแยงแล้ว เจ๊เจี๊ยกก็ว่าสิมาเก็บ ผักกะเพรานะคะ เจ๊เจี๊ยกสิให้เบิ่ง เจ๊เจี๊ยกมาเห็นเห็ดนะคะ เนาะ นี่ค่ะ เห็ด เนาะ นี่เห็ด เพิ่นเกิดอยู่ข้างสวนเจ๊เจี๊ยกนะคะ บางเทื่อเพิ่นก็เกิดหลายนะคะ นี่ นี่ค่ะ เนาะ นี่ อันนี้กินได้ค่ะ เจ๊เจี๊ยกเคยกินล่ะ บ่เป็นหยังเนาะ นี่ แล้วก็มาเบิ่งค่ะนี่ เห็ดแบบนี้นี่เพิ่นเกิดอยู่ในสวนเจ๊เจี๊ยกนั่น เพิ่นยังบ่ทันได้เกิด แบบเต็มที่เด้อค่ะ ปกติเพิ่นสิเกิดหลายนี่เห็ดอันนี้ค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็เคยกินค่ะนี่เนาะ ชื่อเห็ดอีหยังก็บ่ฮู้แต่ว่า เจ๊เจี๊ยกว่ากินได้ค่ะ เห็ดนี่เนาะ กินได้ค่ะ แล้วเพิ่นปกติเพิ่นเกิด เพิ่นเกิดข้างนี่ค่ะ เกิดข้างนี่ในป่านี่เนาะ ในป่านี่ค่ะ ในป่า นี่ แต่ว่า เพิ่นก็ขยายมาเกิดทางนี้ค่ะ เพิ่นเกิดหลายเทื่อแล้วค่ะ แต่เกิด เกิดประมาณหลายกว่านี้จักหน่อยล่ะค่ะ แต่ว่าปกติเพิ่นสิเกิดเก็บได้เป็น เป็นคุนะคะ เนาะ นี่ เจ๊เจี๊ยกว่ากินได้ เพราะว่า แบบนี้ล่ะค่ะ เคย เจ๊เจี๊ยกเคยกิน แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกต้องถามคนรู้ก่อนเนาะ จั่งกินเนาะ แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกคิดว่าสิกินได้ค่ะนี่ เนาะ เพิ่นเคยเกิดอยู่แถบๆนี่แหละค่ะนี่ก็ต้นบักฮงเจเจี๊ยกค่ะ นี่เนาะ อยู่ใต้ต้นบักฮงแล้วเพิ่นก็สิเกิดไป ไปทางพี่นะคะ เจเจี๊ยกเอาอันนี้มามาปิดโคนเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็เกิดอยู่นี่ดอกเนาะ เจเจี๊ยกคิดว่าเพิ่นสิเกิดไป ทั่วไปอยู่เนาะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ นี่ ดอกน้อยๆค่ะกำลังเห็นเนาะ ค่ะ บาดนี้ก็มาเก็บกะเพราค่ะ เนาะ เก็บกะเพราก่อน นี่ เจเจี๊ยกก็สิตัด นี่ค่ะ ตัดแบบนี้เนาะ นี่ มันเป็น มันเป็นอิหยังที่เจเจี๊ยกมักนะคะเนาะแต่ก่อนเจเจี๊ยกก็ปลูกแล้วก็แจกเพื่อนบ้านกินนะคะ ผู้ใดบ่มีก็เอาไปกินเนาะ แต่ว่าพอ เฮาขายเป็นขายได้เจเจี๊ยกก็รู้สึกม่วนนะคะเนาะ รู้สึกว่า มันเฮ็ดให้เรามีรายได้นะคะเนาะ เจเจี๊ยกก็รู้สึกดีนะคะรู้สึกแบบว่าคือจั่งว่าเราปลูกแล้วเราก็ได้เงินเนาะนี่ บ่มีแต่ผักขายนะคะ เนาะ เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้ขายนะคะ ซื้อเพิ่นเอามาขายเราก็ได้ คันซื้อเพิ่นเอามาขายเราก็ขายได้พ่อใหญ่ก็ซื้อทุกมื้อล่ะค่ะ แต่ว่า พ่อใหญ่เพิ่นก็ต้องมาเอาทุนคืนเนาะ แต่ของเจ๊เจี๊ยกเจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้คิดค่าแรงอิหยังดอกค่ะ คิดแต่ว่าขายล่ะ ขายเฮ็ดได้แล้วสวยงามเรา เรา กินบ่เบิดเราก็เอาไปขายค่ะ มันก็ได้ รายได้เข้ามาเนาะ มันก็ดีดอกค่ะ นี่เจ๊เจี๊ยกก็สิเก็บ นี่ เพิ่นเกิดเองเด้อค่ะนี่เจ๊เจี๊ยกก็เอาหญ้าออกเนาะ แล้วก็ บางเทื่อก็ปลูก เสริมๆไปนำอยู่ค่ะ ถ้ามีเบี้ยเพิ่นติดกันจั่งซี้เราก็เอาออกขยายออกให้มันเพิ่นห่างน่ะค่ะ ก็ได้เนาะ แนวตัดของเจ๊เจี๊ยกก็บ่ดีแล้วนี่ ตัดออกค่ะ เดี๋ยวตัดออกแล้วเพิ่นแตกเราก็เอาปุ๋ยมาใส่ใหม่ ก็ได้ขายอีกค่ะ เฮ็ดไป เนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดไป นี่ค่ะ ต้นเพิ่นกะโดนแล้วได้ค่ะ เจ๊เจี๊ยกกะได้ประโยชน์นำเพิ่นมาโดนแล้วเนาะนี่ ก็ตัดไปค่ะ ตัดไปเลย พ่อใหญ่เว้าโทรศัพท์เว้าแห้งแห้ง <laughs> เพิ่นเป็นคนเว้าแห้งค่ะพ่อใหญ่น่ะ อาจสิมีเสียงเล็ดลอดเข้าไปเนาะ เจ๊เจี๊ยกอยู่ไกลเพิ่นเด้ค่ะนี่ เพิ่นเว้าแห้งเนาะ เว้าเสียงดังนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งที่หลงเหลือจากเจ๊เจี๊ยกเก็บขายไปแล้วเนาะ เพิ่นก็ห่างอยู่ แต่ว่าคันแม่นว่าเฮาดูแลเอามันก็ทำเงินให้เฮานะคะ ดูแลให้เพิ่นสวยๆเนาะ นี่เพิ่นขึ้นดอกไปอีกแล้วตัดออกเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สูงเนาะ อันนี้บ่อกบเจ๊เจี๊ยกยังบ่ทันได้ลงกบเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ เสียงงัวฮ้อง เดี๋ยวมันก็เข้ามาในสวนเจ๊เจี๊ยกนี่แหละค่ะ ต้องคอยไล่เนาะ ชาวบ้านเอามาปลูก เอามาผูกแถวๆนี่ ตัดไปเลย นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกกะ ถ้าอยากมีรายได้แบบว่าเฮาบ่ บ่กดดันเจ้าของนะคะ เอาผักกะเพราจักร้อยหนึ่ง เอาผักขะแยงจักร้อยหนึ่ง แล้วก็เอาแมงลักจักร้อยหนึ่ง เฮาก็ได้สามร้อย ถ้าเกิดว่าเฮา เฮาอยากได้ค่าแรงขั้นต่ำอะเนาะ แต่ว่าคันเฮาเก็บไปหลายกว่านั้น เฮาก็ได้หลายกว่านั้นนะคะ เนาะ คันเฮามีผักน่ะ เจ๊เจี๊ยกก็เก็บ คือว่าถ้า ถ้าเฮาเฮ็ดได้นะคะ อยู่ระยองเพิ่นก็หาเงินค่อนข้างสิง่ายกว่าบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาเพิ่นก็ขยันนะคะ เพิ่นก็มีทุกบ้านเนาะ ของบางอย่างเพิ่นก็สิคือเฮาหั่นล่ะ ปลูกไว้ถ้ากินอันดับแรกอะเนาะ แต่อยู่พี้ส่วนมากลูกหลานเฮาเพิ่นก็มาทำงาน เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาปลูกดอกค่ะ เลิกงานเพิ่นก็มาซื้อของเฮาเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็รู้สึกดีนะคะ ลูกหลานเพิ่นก็ซอยซื้อนำเฮาดี แล้วก็บ่ว่าแรงงานเพื่อนบ้านจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็ เพิ่นก็สนับสนุน เจ๊เจี๊ยกก็นี่ล่ะค่ะ สาเหตุที่เจ๊เจี๊ยกยังบ่ทันอยากกลับบ้านนะคะ เนาะ ลูกค้าเฮาก็มีแล้ว เฮาก็ขายซะก่อนน่ะค่ะ ลูกก็ยังเรียนเนาะ พอได้ให้อีหล่าน้อยเรียนนะคะ หล่าน้อยก็เปิดเทอมแล้วค่ะ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานแต่เป็นล่ะค่ะ ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานเอ่อพาร์ทไทม์บ่ค่ะ เขาเอิ้น ซอยพ่อเนาะ เพราะว่าแม่ว่าคันเฮ็ดได้ก็เฮ็ด เพราะว่า อีกสามปีน่ะเขาสิส่งไปต่างประเทศนะคะ ไปเก็บวิชาเรียนเนาะ เก็บชั่วโมงเรียนแหม เก็บชั่วโมงเรียนนะคะ เนาะ แล้วก็ต้องเก็บให้ได้สี่สิบกว่าชั่วโมงไปเดือนหนึ่งนะคะ แต่ว่า เจ๊เจี๊ยกก็ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ไปเนาะ คันบ่ไปเพิ่นก็บ่ให้จบนะคะ อีกสามปีอีหลาน้อยก็สิได้ไปแม่ก็เลยว่า เพิ่นว่าเพิ่นก็สิไปแถบเอเชียนี่แหละค่ะ เพราะว่าค่าครองชีพเพิ่นบ่แพงแฮงเท่า แถบหม้องหนาวๆเนาะค่ะเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็ว่าไปเพราะมันจบนะคะ อีกก็เลยแม่ก็เลยว่าให้เฮ็ดงาน พอได้เดินทางอะค่ะ ถึงเวลาเดินทางก็ สิบ่ได้ยากแฮงเนาะ เพิ่นก็เริ่มทำงานเก็บเงิน นะคะ ซอยแม่ซอยพ่อเนาะ สู้ไปค่ะ เหลือผู้เดียวเนาะ เหลือผู้เดียวเพิ่นก็ พอเบิดอีหลาน้อยเรียนจบแล้วเจ๊เจี๊ยกก็เบิดภาระแล้วล่ะค่ะบัดนี้ อดเอาก่อนเนาะ เพิ่นว่าสิไปแถบแถบเอเชียนี่ล่ะค่ะ ไปอยู่เดือนหนึ่งค่ะ เนาะ เจ๊เจี๊ยกก็เก็บนี่แหละค่ะ เก็บเนาะ ก็เฮ็ดให้ได้ คันเฮารู้จักใช้ค่ะรู้จักใช้รู้จัก วางแผนรายได้เฮาน่ะค่ะเฮาก็รอดค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะเพื่อนๆบางคนที่ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดแบบเจ๊เจี๊ยกแต่ก่อนเจ๊เจี๊ยกก็บ่เคยอยากขายของดอกค่ะ มีคนระยองนี่ล่ะค่ะเพิ่นเห็นเจ๊เจี๊ยกลำบากเพิ่นก็ ซอยเจ๊เจี๊ยกแล้วก็แนะนำเนาะ แล้วก็เจ๊เจี๊ยกตกงานน่ะค่ะแต่ก่อนน่ะเนาะ เพิ่นก็แนะนำแล้วก็ พาเจ๊เจี๊ยก ไปเบิ่งตลาดไปเบิ่งแหล่งขายไปเบิ่งอันนั้นนะคะฝึกให้เจ๊เจี๊ยกฝึกให้พ่อใหญ่น่ะค่ะเจ๊เจี๊ยกน่ะบ่มักขายเนาะเจ๊เจี๊ยกก็ปลูกนะคะ แล้วก็เจ๊เจี๊ยกก็รอดมาได้นะคะ แล้วก็ สามารถเลี้ยงอีหลาน้อยได้เนาะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เจ๊เจี๊ยกนี่เด้อค่ะ พอเป็นกำลังใจเนาะ หาเงิน หาเงินเลี้ยงลูกนะคะ หาเงินเลี้ยงลูกเจ๊เจี๊ยกบ่ได้อยู่บ้านเด้อค่ะเจ๊เจี๊ยกอยู่อยู่บ้านเพิ่นเนาะผู้ลางคนเพื่อนๆใหม่ๆก็สิบ่ฮู้นะคะ เจ๊เจี๊ยกมาปลูกผัก เฮ็ดอาชีพค้าขายแบบ แบบ จำเป็นแบบบังเอิญนะคะเจ๊เจี๊ยกบ่เคยขายเนาะ บ่เคยคิดว่าอาชีพค้าขายนี่ขายของนี่มันสิค้าเลี้ยงครอบครัวได้นะคะเคยใช้แต่แรงงานเนาะ แล้วก็ คนระยองเพิ่นแนะนำให้เจ้เจี๊ยกเฮ็ดอาชีพนี้นะคะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกบ่มีทางเลือกเจ้เจี๊ยกก็เลยให้พ่อใหญ่เฮ็ดนะคะ เนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็มัก ขายอยู่ค่ะเคยขายเล่นๆนะคะบ่ได้ขายจริงจัง แต่ก่อนก็มีอิหยังก็เอาออกไปขายให้ชาวบ้านอยู่ตอนอยู่ภาคใต้นะคะแต่ว่าก็บ่เคย ขายเป็นอาชีพหลักนะคะ แต่ว่าถ้าขายแล้ว มันก็ดีคือว่าเราบ่ได้ไปเป็นลูกจ้างไผนะคะ แต่ว่าขายของมันได้เงินมาซุมื้อ เราก็ต้องบริหาร รายรายจ่ายรายรับเราให้ดีค่ะค่ะซั้นคันซั้นก็ สิเป็นทุนหายกำไรหดค่ะใช้แบบ เราบ่ได้มี เราบ่ได้มีนายจ้างอะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เราต้อง อีกอย่างหนึ่งเจ้เจี๊ยกก็อยู่ได้เพราะเจ้เจี๊ยก บ่ได้เป็นหนี้นะคะบ่ได้เป็นหนี้รัดโตน่ะเนาะ มันก็เลยอยู่ได้ค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้เจี๊ยกในเด้อค่ะ เนาะพอเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ